เอา เอาไม่
นี่ จะรีวิวลูกสาวไม่ใช่ลูกสาว น้องกรีนนะ
แป๊บแป๊บ แป๊บ
<laughs> ดู มันหวงมันหวงมันหวงเห็นไหม เห็นไหม แกเป็นใครทำไมต้องจับแม่ฉัน <laughs> ต้องกินจับแม่ก่อน จับแม่จับแม่ <laughs> เยอะเนาะ เยอะเนาะ
เสียงแสบแก้วหูมาก
เยอะเนาะ เออ เยอะมากอ่ะคือเยอะมากอ่ะคือแกเป็นใครเหรอกรีนทำไมแกต้องจับแม่ฉัน หืม
ครับ
ไหนนะ ช่วยแม่เร็วๆช่วยแม่เร็วๆช่วยแม่เร็วๆช่วยแม่เร็ว <laughs> ดูความตอแหลของมัน แม่แสบหูพอแล้ว โอ้โห พูดมากจังเลยเนี่ยหมาเนี่ย ก็พี่ก็จับแม่หน่อย เป็นสาวแล้วไอ้น้องกรีนน่ะ นั่งถอนผมงอกให้แม่เนี่ย แม่แก่ไหม
อืมอืมแค่อายุไม่เกี่ยวหน้าแม่ไม่แก่
<laughs> เออ เท่าไหร่แล้วหนูอายุปีเนี้ย14 ปี
14
เอาเป็นสาวแล้วนี่ มีแฟนยัง ไม่ต้องพูดเรื่องผู้ชายนะแม่ไม่ชอบ
<laughs>
เออ แล้วแม่ไม่ไปแคนาดา
เพราะว่าอยากอยู่ไทย
อ่ะ โอ้แม่เสียดายแทนที่จะไปแคนาดาไปสอบเอา citizen
อะไรคือ citizen
ก็เป็นสัญชาติแคนาดาไง3 ปีก็สอบได้แล้วลูก
อืม อืม อืมโอ้ย
มีพาสปอร์ตแคนาดาไปไหนมันก็ง่ายไงพาสปอร์ตไทยมันยาก แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าเอกสารแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ตรวจร่างกายวันที่30นี่ก็ รอวีซ่าแล้วเพราะว่าแม่ ส่งเอกสารไปตั้งแต่เดือนพฤษภาตอน วันที่30แม่ต้องไปตรวจร่างกายแล้วก็ส่งใบตรวจร่างกายไปที่สถานทูตกลับไปที่สถานทูต จบขั้นตอนรอวีซ่าแม่น่าจะได้ก่อนคริสต์มาสแน่นอน ผ่านแล้ว เหนื่อยทำเอกสารเยอะก็ไม่ไปเองช่วยไม่ได้
เดือนมิถุนายนนี่เดือนที่6ใช่ไหม
ปีหน้าที่แม่บินน่ะ
อ๋อ
ไหนหมาอยู่ไหนช่วยแม่หน่อยจับ ช่วยแม่เร็วๆช่วยแม่ช่วยแม่เร็ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาละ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 
อืม
โอ้ย <laughs> พอแล้วเสียบแสบแก้วหูมากเลยเธอมานี่ดิ มันจริงๆเลยเนี่ยหมอเนี่ย มานี่เลยมานี่เลย
โคตรอ้วน
โอ๊ย ตอแหลจริงๆเลยเนี่ย
โคตรอ้วน
ตอแหลตอแหลเนี่ยตอแหลเนี่ยลูกเนี่ย ตอแหลเนี่ย โอ้ย ลูกเนี่ยตรงไหน ก็พี่ก็รักไงพี่ก็รักไงลูก
หน้ามันอ่ะแบบ
หนูได้ไปดูคลิปปลาโรดบ้างไหมลูก
ไม่ได้ดู ไม่ค่อยดู YouTube ปกติดู
โอเค bye bye แค่นี้ก่อนนะคะ bye bye
ดูหน้ามัน
มันไม่ชอบที่กินจากแม่